ท้าวลัสเตียนต้นนี้ตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนกระถาง <laughs> พอไปล้างดูแล้วสงสัยไม่ได้แค่เปลี่ยนเฉยๆแหละต้องผ่าหัวน้องด้วยนะครับนี่ ครับเดี๋ยวขอไปแยกแป๊บหนึ่งต้นหลักนี้ผมจะผ่านะครับนี่ แต่ก็จะไว้จอมไว้อยู่ ส่วนต้นหน่อนี้ก็จะแยกปลูก แยกตั้งแม่อีกสองต้นนะครับ นี่คือหัวของน้องนะครับ แผลที่ทุกท่านเห็นที่โดนปาดไปก็คือหน่อที่แทงออกมา ผมก็เลยตัดออกไป อันนี้คือความชัวร์นะฮะ ที่เป็นหน่อแทงออกมาคือเกิดแน่นอน ส่วนดูด้านล่าง ผมจะปาดตรงนี้ออก ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้ หัวน้องจะฝ่อลงเรื่อยๆนะครับ ดีแล้วแหละที่ <laughs> เปิดมาดูก่อนไม่งั้นโอ้โหอดได้ผ่าเลย ตอนแรกว่าจะผ่าท้าวลัสเตียนแค่ต้นเดียวแต่กลัวน้องเหงานะครับก็เลยผ่าพรหมพิมานมาเป็นเพื่อน <laughs> อันนี้เป็นพรหมพิมานนะครับ ส่วนนี้ท้าวลัสเตียน ท้าวลัสเตียนผมไม่กล้าผ่าชิ้นเล็กนะผมก็เลยทำชิ้นใหญ่ๆ นี่คือต้นจอมของท้าวลัสเตียน เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างนะครับผมทำแบบนี้แหละ น้องก็โตน้องก็งอกนะครับนี่ขอแค่มีชิ้นเนื้อที่หัวนะครับ แล้วก็น้องก็จะแตกรากตรงนี้เองเดี๋ยวไปดูตัวอย่างต้นอื่นๆเลยครับว่าเป็นยังไงแบบนี้เลยนะครับนี่เลยครับต้นแรกทวีลาภตัดเหมือนเมื่อกี้นี้เลย <laughs> น้องก็งอกขึ้นมาแล้วนะเนี่ยมาอยู่สองต้นเลย อันนี้ก็จะเป็นหริพุนชัย แล้วอันนี้ก็จะเป็น วังน้ำทิพย์ ตัดเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับตามที่ทุกท่านได้เห็นตัวอย่างไปเมื่อกี้ล้วนแล้วแต่เป็นแบบนี้ทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะกว่ารากจะงอกออกมา แต่มันก็เป็นความมั่นใจนะฮะสามารถมั่นใจได้ว่าน้องไม่ตายแน่นอน เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง สำหรับนี่ก็คือพรหมพิมานจะเป็นต้นจอมนะครับ เห็นดินตรงนี้ไหมครับ <laughs> ผมว่าจะยกมาแล้วก็ล้างรากน้องอย่างดีแต่บังเอิญซุ่มซ่ามนิดนึงนะครับมืออ่อน กระถางก็เลยตกตุ้มน้องก็เลยหักมาแบบนี้ กะว่าจะทำเป็นแบบท้าวลัสเตียนเมื่อกี้นี้ทำไม่ได้เลยครับเพราะว่าเนี่ยจอมน้องหักเลยมาแบบนี้ผมก็เลยได้ชำน้ำไว้แบบนี้ เดี๋ยวก็มาติดตามชมนะครับว่ารากน้องจะออกมาตอนไหนส่วนนี่คือ ต้นหน่อของท้าวลัสเตียนนะครับมีอยู่สองต้น นะ เราก็จะแยกทำจำนวนต่อไปนะครับเป็นแยกเป็นต้นแม่เนาะเรียบร้อยแล้วสำหรับต้นหน่อสองต้นนะครับอย่าลืมปิดงานด้วยสตาร์เกิลจีนะ โรยรอบกระถางอย่างนี้นะครับเพื่อป้องกันแมลง นี่นะฮะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เป็นอันเสร็จพิธีนะครับฝั่งนี้จะเป็นพรหมพิมานฝั่งนี้จะเป็นท้าวลัสเตียน